ไหมโม กรุณา พุทธ ปราณี ทายินดี ยะเอ็นดูไป หลับตาแล้วก็ฟังเสียงครับผมน้องๆ เสียง skin ที่เราอยากได้ <laughs> อีกแล้วอีกแล้วเหรอ เอาลูกอ่ะครั้งต่อไปป้าให้หนูสุ่มกดตรงสีทอง สีทองกดเลย
ทอง
ครับ เขียนวาดเอาวาดอะไรหรือวาดอะไรลูก
ข้ากิน
วาดอะไรก็วาดบิงเหรอได้เลยครับ เอาแล้วอธิษฐานด้วย หลวงพ่ออะไร
งูกาลัน
หลวงพ่อจรัญโน ไม่ได้อะลูก
ข้อกันกันงู
ไม่เป็นไรลูก สุ่มได้2 ครั้งใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ข้อกาลัน
โอ้ หมดแล้ว เดี๋ยวดูนะตัวกูเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก เดี๋ยวกูไปกลุ่มตัวเมียกูเนี่ยได้ กูเลยอย่างชอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องๆถือว่าไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มเองวงแหวนยุทธภพนะ เพราะว่าตอนนี้พี่มีอยู่7 อัน พี่จะเอา Butterfly แล้วกันเนาะ พี่ว่า Butterfly เฮ้ยตอนนั้นใครเป็นหัวแถวอะ Butterfly ป่ะ Butterfly เป็นหัวแถวป่ะ มันมาพร้อมกันอะ Butterfly กับเทลอะใครมาก่อนไม่รู้พี่จำไม่ได้แล้วว่ะ มัน season เท่าไหร่ไม่รู้อะ แซนนี่ก็อยู่ใน season เดียวกันป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ถึงขั้นกูต้อง
Death,
มาหาดู Battle Pass เลยเนี่ย
you never see it coming.
ว่าตัวไหนมันนี่มันตั้งแต่ season 17แล้วนะบัว
Just one knife? I can't work like this.
Battle
Legendary!
It's over. Time to die.
season 17เลยนะเนี่ยเนาะตั้งแต่แบบเป็นเก่าๆเลยนะดูดิ
Legendary!
โอ้ สวยอยู่นะ ตามไว้ทันนี้ Butterfly
I am a shadow.
มายากว่ะแต่เทลก็ยากเหมือนกัน
Double kill!
นี่คือการแบบ
My blade cuts deep.
ประดามเขามาก่อน
Legendary!
ตัว ไอ
Age is but a number.
ดูบ้านตานี่ เมื่อกี้ Butterfly ลูกนี้เทลมันดูตลกตลกว่ะ main เทลอาจจะไม่ชอบคำพูดนี้ นี่เทลดูตลก
Don't be afraid of the dark.
ตลก ไม่รู้ใครเป็นเดี๋ยวเราดูเรียงเอาว่า จะได้หลัก
The cosmic winds guide me.
ได้ไม่ได้ ว่าคนได้ก่อนก็คือแบบ นี่เทลก็สวยว่ะดูดิดูเทล
Legendary!
เอาจริงๆกูเล่นเทลมาก่อน
Behold, infinity.
เทลกับ
Dominating! Double kill!
ยิงปกติก็สวยอยู่
Might is right.
โอ้ปกตินี่คือยิงปกติ
Onslaught!
ใช่แล้วที
นี่ไงเดี๋ยวลองหยุดดิ
ใช่
นี่ไงนี่ไง นี่ไงดูไงว่าใครมาก่อนเทลเห็นป่ะ Butterfly มาเลเวล50เว้ย Butterfly แพงกว่าว่ะ เห็นป่ะพี่ก็ว่าอยู่ Butterfly เนาะมากลับมากิจกรรมเราดีกว่า เท่ากันนะเนี่ยเท่ากันเลยแสดงว่าซานี้มาคนละอันนั้น season กัน ก็แล้วแต่แล้วกันใครเล่นตัวไหนก็เลือกเอาพี่ขาดอีก